รายงานผลกระทบจากพายุโซนร้อนวิภา ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงใน 9 จังหวัดทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยที่ได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษ เนื่องจากคันกั้นน้ำแม่น้ำยมพังทลาย พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ พายุได้ส่งผลกระทบต่อ 9 จังหวัดได้แก่ น่าน เชียงราย พะเยา ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แพร่ เลย และสุโขทัย สถานการณ์ในสุโขทัย คันกั้นน้ำแม่น้ำยมพังทลาย ทำให้น้ำท่วมเป็นวงกว้างในพื้นที่ต่างๆ เช่น วังทอง บ้านนา ศรีสำโรง และบางส่วนของเมืองสุโขทัย ความพยายามในการกู้ภัย เจ้าหน้าที่ทางการ รวมถึงทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งอพยพประชาชนและสัตว์ออกจากบ้านที่ถูกน้ำท่วม ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในแม่น้ำยมกำลังเพิ่มสูงขึ้นทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจและตลาด ความเสียหายและผลกระทบหลังน้ำท่วม น้ำท่วมได้ทิ้งคราบโคลนและเศษซากจำนวนมากไว้ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเสียหายอย่างรุนแรงต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน การตอบสนองทางการ คุณแพทองธารชินวัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มีกำหนดเดินทางเยือนจังหวัดแพร่และน่านเพื่อประเมินสถานการณ์